เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมนะ ตอนนี้ก็มาถึงวัดถ้ำตะโกจังหวัดลพบุรีเป็นที่เรียบร้อย นะก็ได้มา มอบเครื่องอุปโภคบริโภค นะพร้อมทั้งคณะของท่าน พระปลัดประเสริฐอริยวังโส เพจพระบ้านนอกบอกธรรม ซึ่งวันนี้เราก็ได้ร่วมบุญสร้างอาคารเรียนเด็กกำพร้า และเด็กด้อยโอกาส หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคุณโยม อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ นะซึ่งวัดถ้ำตะโก ตั้งอยู่ที่ตำบล เขาสมอคอน อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี นะตอนนี้ก็ มาถึงยังวัดเป็นที่เรียบร้อย นะ ก็ได้ทำการถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก นะพร้อมทางนั้นก็ได้มอบ ให้แก่ทางวัด แล้วก็จะมีหลวงพ่อหลวงพี่ นะมารอรับสายทานศรัทธาญาติโยม ใครมาถึงก็จะจอดรถ พร้อมทั้งนำของเนี่ย มาลง นะที่โต๊ะ รับบริจาค ร่วมด้วยช่วยกันคุณโยม ก็โมทนานะ ญาติโยมที่ได้ร่วมบุญกันทุกคนทุกท่าน หลังจากนั้นก็ เข้ามาด้านในคุณโยม เพื่อที่จะได้ ทำการถวายภัตตาหารเพลแก่พระภิกษุสงฆ์สามเณร เมื่อถวายภัตตาหารเพลเสร็จแล้ว เราจึง เข้าสู่กิจกรรมในการ มอบของให้แก่เด็กๆคุณโยม นะไม่ว่าจะเป็นขนมนมเนย หรือแม้แต่จตุปัจจัยก็สามารถให้แก่เด็กๆได้คุณโยม เด็กๆเมื่อได้แล้วก็จะนำไปฝากไว้กับ ผู้ที่ ดูแล นะ ขนมเต็มตะกร้าคุณโยม <laughs> เด็กๆเยอะมาก สองร้อยหกสิบ กว่าชีวิต นะที่อยู่ในนี้ นั่ง อยู่ใต้อาคารเดียวกัน ทานข้าวด้วยกันคุณโยม ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยม ที่ร่วมบุญร่วมกันเนาะ ปันความสุข ปันรอยยิ้ม ให้แก่เด็กๆนะบางคนก็จะมามีโรงทานเล็กๆเลย มาตั้ง ตักให้เด็กๆที่ชอบอะไรก็แล้วแต่ บางคนไม่มีก็จะ เป็นขนม นะวันนี้ทำภาพก็ได้ นะถวายลูกนี้นะเป็นทุนการศึกษานะ คนละนิดคนละหน่อยคุณโยม มอบให้แก่ลูกเณร ได้เผื่อได้ซื้ออะไรนะที่อยากจะฉัน อยากที่จะ ซื้ออะไรที่จะไว้อ่านหนังสือในการศึกษาก็ดี ถามลูกเณรว่าลูกเณร ได้เงินแล้ว ทำยังไง บอกฝากพี่เลี้ยงครับ นะฝากคนที่ดูแลถ้าอยาก จะกินอะไรอยากฉันอะไรนะก็บอกเขาก็เบิกได้ ประมาณนี้คุณโยม อาจารย์ก็จึงได้ นะแจก เป็นกำลังใจให้แก่ ลูกเณร ก่อนโมทนาบุญร่วมกันนะคุณโยมนะ สุขได้ล้ำธรรมได้เลิศ พรได้ประเสริฐขอจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่าน นะซึ่ง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะก็จะมี การทอดพระป่าสามัคคีสร้างอาคารเรียนให้เด็กกำพร้าและเด็กด้อยโอกาสคุณโยมกองทุนละหนึ่งบาทหรือว่าตามกำลังศรัทธาได้นะโยมนะ ร่วมบุญกันได้ นะ เด็กก็ยิ้มดีใจนะที่ มี ญาติโยมผู้หลักผู้ใหญ่ มา ถวายภัตตาหารนะมามอบขนมนมเนยให้ นะท่านพระอาจารย์พระอาจารย์โบ้หรือว่าท่านพระปลัดประเสริฐอริยวังโส นะก็ ถวายลูกเณร นะคนละห้าสิบห้าสิบนะ นะไหนจะเด็กเด็กๆอีกนะคุณโยมนะนะไม่ได้ถวายแต่ลูกเณรนะ มอบให้แก่เด็กๆกำพร้าแล้วก็เด็กด้อยโอกาสด้วย นะ ไม่ได้มีมากแต่เรารู้ว่าการไม่มีอ่ะ มันเป็นทุกข์ขนาดไหน เมื่อเราพอมีบ้างนิดๆหน่อยๆก็จึงได้แบ่งปันคุณโยม ตอนนี้เด็กๆก็ได้กับข้าวเรียบร้อยตรงนี้ ก็ รับประทาน อาหารกัน อันนี้พี่โตๆนะก็จะเป็นอาหารจานเดียวอย่างเงี้ยส่วนมากคุณโยม ไปมอบความสุขมอบความอบอุ่นมอบความรักให้แก่เด็กๆนะซึ่งอาตมาภาพพระวินัยธรศิรพงศ์ปรกโม เจ้าวาดวัดหนองยาวใต้ตำบลหนองยาวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ก็ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภค มามอบให้แก่เด็กๆ กับท่านพระอาจารย์โบ นะข้าวสารสามร้อยกิโล อีกทั้งเสื้อผ้า แล้วก็อาหารแห้ง ขนมนมเนยอีกโยม นะเต็มคันรถเลยนะใส่สองคันรถมาเลย อีกทั้ง ปัจจัยที่ญาติโยมได้โอนมา อาตมาภาพก็ได้นำไปถวายแก่วัดถ้ำตะโก เพื่อสมทบทุนในการสร้างอาคารเรียนให้เด็กกำพร้าและเด็กด้อยโอกาส จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคุณโยมนะนะ ตอนนี้ก็ใส่ ขนมนะแจกขนมเด็กๆนะ แจกขนมให้เด็กๆได้ไปรับประทานกัน นะคนดีใจคุณโยม จะมีโอกาสมีคนเยอะๆมามอบให้ก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์เท่านั้น วันธรรมดาก็ไม่ค่อยจะมีคนนะคุณโยมนะส่วนมากคนจะ ว่างในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ ดังนั้น นะใครมีโอกาสคุณโยมอยากที่จะแบ่งปันความสุข แบ่งปันรอยยิ้มให้แก่ เด็กๆที่ด้อยโอกาสเด็กๆกำพร้าเหล่านี้ นะก็ขอเจริญพรได้เลย ที่วัดถ้ำตะโก ตำบลเขาสมอคอน อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีคุณโยม ดูแล้วก็เป็น ความอบอุ่น นะที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ และแม้แต่พระคุณเจ้าก็มาร่วมด้วยช่วยกัน ซึ่งก็มีหลวงพี่ต้อม ถือว่าเป็นพระสร้างคนคุณโยม นะที่สนอง นโยบายสนองเจตนาตรงนี้ เพื่อให้เด็กๆได้โตขึ้นมาอย่างมีประสิทธิภาพ จนอายุ สามารถที่จะไปทำงานได้หาเลี้ยงชีพตัวเองได้จึงจะได้ออกจากวัดคุณโยม ตอนนี้ พวกเขาช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อยังช่วงเด็กๆอยู่ ถ้าออกไปอาจจะเป็นภาระสังคม หรืออาจจะเป็น สิ่งที่ทำให้อนาคตของพวกเขาดับลงไปก็ได้ เป็นเหมือนการมามอบโอกาส ครั้งยิ่งใหญ่ให้แก่ชีวิตของมนุษย์ มนุษยชาติ คนเหมือนกันที่เกิดมาเหมือนกัน แต่บุญวาสนาไม่เหมือนกันคุณโยม หลายๆคนมีพ่อมีแม่ แต่ไม่เคยรักพ่อรักแม่เลย ไม่เคยสวัสดีไม่เคยขอบคุณ ไม่เคยรักพ่อรักแม่ไม่เคยแสดงออกแม้แต่บอกว่ารักท่าน มาดูตรงนี้นะลูกๆนะ เด็กๆเหล่านี้เขาไม่มีพ่อไม่มีแม่ เป็นเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาส เราดีแล้วนะที่เรามีพ่อมีแม่ มีปู่ย่าตายาย คอยบอกคอยสอนให้กำลังใจให้ความอบอุ่น แต่เด็กๆเหล่านี้เขาไม่มีคุณโยม
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
ดังนั้นก็ ใครสะดวก ก็เจริญพรนะคุณโยมนะ ตอนนี้ก็ ท่านพระอาจารย์ก็ให้พร
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขิปปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา
อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะคุณโยมนะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ใกล้ความไข้อย่าได้เห็น ความเข็ญอย่าได้มีขออยู่ดีมีสุขร่มเย็นเป็นสุขสมบูรณ์พูนสุข
มณิโชติรโส ยะถาสัพพีติโย
ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง
วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ
ครอบครัวอบอุ่น สุขภาพแข็งแรง ทุกคนทุกท่าน สา ธุ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังชัยสิทธิธนังลาภังโสติภคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจะโภคังวุธีชยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต